สวัสดีค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยงานที่พร้อมจะเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคน นั่นก็คือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคมมีหน้าที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ให้พี่น้องประชาชนได้มีการเรียนรู้อย่างเต็มที่ เราพร้อมจะพัฒนาคุณภาพให้เต็มประสิทธิภาพ
มีการให้บริการห้องสมุดประชาชน การจัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพ และการส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราพร้อมให้บริการอย่างครอบคลุม
การศึกษาจะช่วยให้ทุกคนได้พัฒนาทักษะความรู้ เพิ่มโอกาสในการทำงาน และให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุด เพราะทุกวันคือโอกาสที่เราจะเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของคุณเสมอ
สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ดังนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการเก็บข้อมูล วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ได้มอบหมายให้ นางขวัญฤทัยแก้วกา และนายสุวัฒน์พรหมสิริครูสกรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจัดเก็บข้อมูล ด้านลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครโดยมี นายชาญชัยโพนทองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการและบรรยายพิเศษ งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู จัดกิจกรรมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาการทำปลาส้มระหว่างวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2568 เพื่อมุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ไปใช้ในการพัฒนาการประกอบอาชีพ และพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชน โดยมีจำนวนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 คน ณ บ้านโนนอุดมหมู่ 9 ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กิจกรรมการประชุมสกรประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคมพร้อมด้วย นายปิยดาบชัย นางสาวอรพันธ์พรหมลาและนางสาวสุกัญญา ปเรียน เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 5 ณ สกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เพื่อรับทราบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยมี นายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม กิจกรรมการประชุมสกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการประชุมประจำเดือน ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสกร.ระดับอำเภอพรรณานิคมครั้งที่ 4 เพื่อรับทราบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานติดตามผลการดำเนินงาน และเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน โดยมีนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม เป็นประธานในการประชุม งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมประชุมติดตามงาน วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคมพร้อมด้วย นายปิยดาบชัย นางสาวสุกัญญาปเรียน เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร กิจกรรมติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียน วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ร่วมต้อนรับ นางประภาพันธ์ชะแสน รองผู้อำนวยการ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะนิเทศติดตามผลการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน ที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับผู้เรียนสกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองได้อย่างรอบด้าน ทั้งทางร่างกาย สติปัญญาอารมณ์ และสังคม เพื่อให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ณ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร งานนโยบายงานอื่น ๆ กิจกรรมเคารพธงชาติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครูดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธงตามข้อสั่งการ นโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ทุกวันจันทร์ของเดือน เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของบุคลากร ให้มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ณ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กิจกรรมเครือข่ายช่วยเหลือปฏิบัติงาน วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู คณะกรรมการ สสปช เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ บูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนกิจกรรมหลักสสปช และเครือข่ายช่วยเหลือปฏิบัติงาน และสังเกตการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น กรณีครบวาระการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี กิจกรรมรองที่ 1 สสปช และเครือข่ายรณรงค์การเลือกตั้งเทศบาล กิจกรรมย่อยที่ 1 การอบรมสร้างความรู้ แก่สสปช และเครือข่ายเพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเทศบาล และรับฟังการชี้แจงภารกิจ และวิธีการรายงานผลการปฏิบัติงาน ของผู้สังเกตการเลือกตั้ง ณ ห้องศรีสกลเอ โรงแรมเดอะมาเจสติกสกลนคร จังหวัดสกลนคร กิจกรรมจิตอาสา วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 โดยมีนายเย็นยง พรหมสอน นายอำเภอพรรณานิคม เป็นประธานในพิธีเปิดและร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ ศาลาประชาคม บ้านบะฮีหมู่ที่ 5 อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร